สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับประชาชนทุกท่านนะครับวันนี้เดี๋ยวผมนะครับเซลล์ตุ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูส่วนของ ว่ารถเจ้าของส่วน Mu-X เนี่ยมันมีที่เปิดประตูด้านหลังกี่จุดนะครับเริ่มแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูเจ้ากุญแจ Mu-X นะครับตัวนี้นะครับ ว่ามันจะมีที่เปิดกี่จุดตรงนี้ในที่รีโมทก็จะเห็นแล้วนะครับเนาะว่าจะมีสามารถกดที่รีโมทแล้วก็เปิดประตูหลังได้เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่านะครับ นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ส่วนกับเจ้านะครับ Mu-X รุ่น Ultimate นะครับสีน้ำตาลเลยครับสวยงามนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเปิดฝากระโปรงนะครับว่าตอนนี้มันมีกันกี่จุดนะครับก็หลักๆนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมให้ดูที่ส่วนของอากุญแจรีโมทนะครับเปิดนะครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมเดินพาเดินไปดู นะครับ อ่าผมพาเดินไปดูนะครับส่วนของว่ามันจะใช้งานยังไงนะครับผม อ่าดูเลยนะครับโอ้ยมืดนิดหน่อย นะครับ โอเคนะครับอย่างแรกนะครับเราต้องการจะเปิด ฝากระโปรงหลัง Mu-X นะครับเราก็ต้องปลดล็อกก่อน อ่าแล้วจากนั้นนะครับกดไปที่รูปเครื่องหมายที่ว่า เนี่ยครับฝากระโปรงท้ายเนี่ยครับเนาะ อ่าเห็นชัดไหมเนาะเนี่ยเห็นชัดไหมอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าฝากระโปรงท้ายนะครับตรงนี้นะครับเป็นรูปอ่า ฝากระโปรงแล้วก็มีเครื่องหมายลูกศรขึ้นแบบนี้ครับเนาะ เนี่ยครับอ่ากดลงไปอยู่ตามสุดเลยนะครับกดค้างไว้ หนึ่งสองอ่าประมาณสองวิ อ่านะครับเห็นไหมครับตอนนี้ครับทำงานแล้วครับฝากระโปรงเปิดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็สมมุติเวลาถ้าเราจะปิดนะครับเรายกสัมภาระลงเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็กดปุ่มเดิมเลยประมาณสองวิค้างไว้ อ่าปึ๊บ โอ้โหสวยงามอ่ะโอเคนะครับที่แรกนะครับเราจะเปิดด้วยการใช้รีโมทนะครับอ่าต่อไปถ้าเราไม่อยากใช้รีโมทเราจะเปิดตรงไหนได้จากภายนอกนะครับก็คืออ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับมันจะอยู่ส่วนของ ตรงนี้นะครับส่วนของด้านใต้ตรงนี้นะครับด้านใต้ส่วนของแผ่นป้าย แผ่นป้ายทะเบียนนะครับมันจะอยู่ตรง ใต้สูมาปั๊บจะมีเอามือเข้าไปข้างใต้นะครับ แต่ก่อนที่จะเปิดข้างนอกได้ก็ต้องกดปลดล็อกก่อน อ่าแล้วก็กดปุ๊บ อ่า เนี่ยครับฝากระโปรงหลัง ประตูหลังเปิดแล้วนะครับแล้วถามว่าเอ้าแล้วเวลาปิดเราจะปิดได้ไงมันอยู่ด้านบนอ่ะเดี๋ยวมาดูครับว่ามันมีปุ่มอยู่ตรงไหนเนาะมันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับสัญลักษณ์นะครับก็ จะเป็นลักษณะนี้เลย นะครับลักษณะนี้ ซึ่งเราจะทำยังไงล่ะออกแรงกดปุ๊บ เรียบร้อย เนี่ย นะครับง่ายๆครับความสะดวกสบายนะครับส่วนของเจ้า Mu-X Ultimate ตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูอีกจุดที่สามนะครับที่เราสามารถส่วนที่สามนะครับส่วนที่สามจะอยู่ส่วนของตรงบริเวณอ่าพวงมาลัยนะครับดูครับอยู่ตรงนี้พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยแล้วมองด้านขวาตามลงมาตามลงมาตามลงมานะครับนี่เลยจะเป็นส่วนของการเปิดประตูนะครับ ด้านหลังหรือว่าฝากระโปรงนั่นเองอ่ะลองกดหนึ่ง สอง อ่าเนี่ยครับเปิดขึ้นมาแล้ว ปึ๊บ โอ้โหแล้วถ้าสมมุติเวลาปิดนะครับกดไปที่เดิมอีกหนึ่งครั้งครับผม สองวินาทีนะครับปึ๊บ อ่า มามาดู โอ้เกือบไม่ทันปิดแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผู้ชมทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่ติดตามเซลตุ้ยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับเซลตุ้ยด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอหรือว่าถ้าใครสงสัยตรงไหนอยากรู้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ สามารถอ่า ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับหรือว่าถ้าจะติดต่อผมโดยตรงก็นะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หก สาม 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 ศูนย์ นะครับฝากไว้ด้วยครับในอ้อมอกอ้อมใจนะครับเซลตุ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่เคยทำให้ผิดหวังครับขอบคุณครับ